สภาพข่อยเชื่อยังบ่ได้ อีหยังเฮ็ดอีหยัง ถ่ายอีหยัง ไอ้โง่ ไอ้โง่ ไอ้โง่เอ้ย ความโง่นะ
ไปไหน
เหนื่อย กินนี่เพ้อหลับ อยากนอนแฮงเลย สบายดีพี่น้อง ป้าเฮ้ย ข่อยอยากนอนแฮงดิ ข่อยนอน ข่อยบ่เมือซ้ำบ่ ข่อยหลับแม่งเบิ่งนอนเด้อ นอนตาบ่ตื่น บ่เมือว่าปังเลยทางนั้น บ่ฮอดนาทีหนึ่ง <laughs> มันจะก็
ทั้งเมื่อยทั้งเพลียพี่น้อง กลางเว็นกันทางเฝ้าฮ้านเบิดมื้อ เอาคืนบ้าง ไอ้ auto ไข้แน่เนาะ
สิมีมื้อพักอยู่นี่นะ ถามว่า คือบ่พักได้จักมื้อ โอ้ย น่าเอ้ย จักแซ่บไว้แล้ว ข้อยสิพัก ข้อยก็เสียดายเงินว่ะ
ถ้าสิพักก็พักบ่ได้พี่น้อง
ถึกมื้อมานก็เอาเลยเนาะ ว่าพักก็เสียดายอะเด้ คิดว่า โอ๊ย ก็อย่า มื้อใดก็คิด เออ ลงไปว่ะ ลงไปได้ค่าเท่าใดก็เอา
ขออนุญาตนอนเด้อพี่น้องเด้อ
มาลงไปทั้งเมีย ทั้งผัวทั้งเมีย เมื่อย
ขออนุญาตนอน
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ลูกชายอีแม่ อ่ะ สบายดีป่ะลุงนี่ลูก นี่ นี่ นี่
สบายดีไหม
สบายดีป่ะลุง โอ้ย จับมือชมเชย
สบายดีไหม สบายดี สบายดีไหม สบายดี
สบายดีเลยเด้อ บอกว่าสบาย
ใช้โทรศัพท์ไหน
อ่ะ ลูกโทรศัพท์จ้า ลูกโทรศัพท์จ้า
ออโต้กะเซาแล้วพี่น้อง หายไข้แล้ว หายไข้แล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงที่เป็นห่วงออโต้ ที่ให้พรออโต้เนาะ ออโต้ก็สิเติบโตมาในแบบ ให้เป็นเด็กดีเนาะ ของสังคมและพ่อแม่แหละพี่น้อง ที่บ่ให้เพิ่นเกเรอะ คนนั้นนี่บ่เกเรดอกพี่น้อง มีแต่สิแอบคัดเอาแหละเบิ่งทรง
เดี๋ยวใหญ่ได้เสือคนเบอร์ M หัวนะ บ่
คือสิเอาแต่ใจอะพี่น้องเอ้ย ออโต้นี่
ต้องมีเบอร์ M เสือ
น่ะ ว่าเอาทางขาดคำซะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ บ่ เบอร์ M
สบายดีไหม สบายดีป่ะลุงไหม สบายดี เออ แบงค์ สบายดีไหม
สบายดี
เออ
ทันสมัยให้พวกหลานนุ่งเป็นต้องออกใหม่ๆ นะเดี๋ยวนี้นะ
ไปเลยพี่น้อง ไปแล้ว
กินงัวเขากำ คำมาแล้ว ออโต้ขี้ดื้อ โอ้ โอ้ ลูกกู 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 ช่างนี้ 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 โอ้ย เจ็บมือลูก แม่เจ็บมือลูก มาทัก โอ้ โอ้โห โอ้ว่ะ
มันนอนเล่นเตียงนอนหญ้าพี่น้องเอ้ย
เมื่อย ลอย
นอนเล่นเตียงนอนหญ้าสินอนหญ้า
มือได้ก็คือสิเป็นรอยเนาะเฮ้ยเนาะ
สินอนหญ้าก็โต๊ะได้พี่น้องเนี่ย
เออผ่านะอีแม่มาปูแม่สิปู เฮ้ยมันจึงนั่นนะมันจึงบ่แข็งนะแต่ปังห้ามลงมันจึงบ่บาดคานพอมันสีลื่นออกมาเด้
อืม
เอามาปูให้อีแม่ โถหลด
ผ้าห่มตัวนี้เป็นเพิ่นว่าอะไรให้พี่น้องห่วงห่วง ป้าโป๊ะลูกไปเลยป้า
รุ่น อะไร
อย่ามันอย่ามัน
สิโต
ให้มันมีประสบการณ์
ประสบการณ์มันหลายแล้วเว้ยมันถือไปได้เดือแล้วหัวนั่นประสบการณ์หลายโหดแล้ว ทำเป็นตื่นเลย ปล่อยให้ลิ้นโหลดคันอุ้มไหนให้ยังให้อุ้มปล่อยให้ลิ้นโหลดเป็นบ่เมื่อย
หยอกไหมด้วยแม่สบายดีอีกเลย เนี่ยอุ่นจอดด้วยนะรีบรีบด้วย สบายดีอีกเลย สบายดี
สบายดี
เอออย่าอุ้มเด้ออย่าอุ้มเด้อ ไปพี่ แม่ไปจวดดูลูกสบายดีอีกเลยไปจวดดู เข้าห้องก็ได้แม่เข้าห้อง เออ หายแบ่งไว้ หายแบ่งไว้ เอาไว้ <laughs> เออปิดประตูได้ รีบด้วยรีบด้วยรีบใครก็ได้ <laughs> ไอ้เอ้ยสบายดีไหม สบายดีไหม มาเยอะไหมลูก เอ้ยเงาะยังนอน เงาะยังลูก ลุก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  ไป ไปแบงแบงพี่ลูก เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยลูก
ไม่ง้อหรอก
เงาะอีกหน่อย เงาะก็เป็นงอนก็เป็นไปโอ้ เออตาคอย เออ
โอ้ยคือสิอ่อน
อ่อนเลยบ่ลูกพี่น้องเงาะเลย อุ้มมันด้วยมิ
ไปโต๊ะ เออลองใครประตูนี่เพิ่นสิลูก
บ่ไปไปลูกไป ไปลูกไป ลูกไป ตัวอ่อนโอ
อ่อน้ อ่อน
งอนกับเป็นบาดนี้
มีลองใครประตูดู
ตัวอ่อนไปทางเออบ่ลุกบ่ยอมลุกอีก
ตอบเป็นยังวะ
เงาะให้ล้มเมื่อกี้วิ่งไปเอาให้
นี่ลูกบอกแล้ว
แข็งแล้วหวะนี่
เอ้า น่าลูก
เอาให้ลูก
วิธีนี้
เออเอาให้แม่ไว้ลูก โอ้สลับหัวกับเป็นโทรศัพท์นี่ โอ้บ่ธรรมดาเด้ออโต้นี่ ออโต้หัวใหญ่ ไปลูกไปมาพี่
ไปเด้อโต๊ะ
ว่าสินอนแล้วนี่
สลบแล้ว
ฮะ
สลบแล้ว
สลบเลย
ทำเนี่ย
บ่ห้ามว่ามื้อแลงนอนเจ้าเด้อมื้อแลง หายอีกแล้วเครียดอีกแล้ว
อีกแล้วไปเบิ่งนะไปเบิ่ง
ไปเบิ่งดู ใช่ไหม
อันนี้ต้องไปให้ข่อยนอนไม่อยากข่อยนอนปะขึ้น เป็นยังนี่
เอาแม่เอาประตูบ่ให้ออก
โอ้แม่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 โอ้แม่แม่ เห็นปากว่าโอ้ยเอาแม่เอาแม่ขี้ดื้อร้ายเอาแม่ตีแม่
เอาแม่ใครหายแล้วค่ะ
เอาแม่ขี้ดื้อเนาะแม่ตีให้เนาะโอ้ย
แบ่ง เจ้าสิมาอยู่บ้านนาโมงเต็มโตเลย
มือได้
หญ้าจนเอาจดเขาอั่นบอกไปบอกพ่อบ้านเลย
บอกว่า
บอกว่าเจ้ามาอยู่พี่แล้วบ่ได้อยู่ปากซองแล้ว
อะไรดิ
เออถามหญ้ากว่า ไปถามหญ้าเบิ่งเอาบ่เสือเด้นั่นหญ้าอยู่เนาะ
อืม
หญ้าเอาเสียประกันภัยเลย
เออ
เสียให้เจ้าเลย เอาเจ้าเขาประกันภัยนำ
มือได้เจ้าได้บ่เขา
เขาพ่อของเขาเดินแล้ว
แม่เด้
แม่เอาเขานำเอาเขานำเบิดละ
เอาโตเด้
เอาโตเอาเขาแต่เดินแล้วเอาโตนะ
เอ้ยแม่สิ
เอาขอประกันภัยน้ำ
นี่
เอาสมเจ้าขอประกันภัยน้ำอยู่บ้านน้ำมงเลย
เนาะ
ท่านนั้นผู้ใดตายก็ได้เงิน
ยังเดี๋ยวยังมีชีวิตต่อได้ยังหวาน ลูกฉันไม่ทำใหญ่นะ
บ่อีเมียเสียให้เด้ เสียให้เจ้า แบงมี่คอย
โต
โตเสียอีเมียเสียเบิด ประกันภัย อีเมียเอาเขานำ
โอ้ย
ง่ายมาอยู่น้ำมงนะพี่น้อย
เอาขึ้นนะลูกเอาขึ้นนะ
แบบท้าววันแล้ว ปู่กับย่าแล้วเขาอ่อน
เขาตั้มอิดนั่นตัวที่หนึ่งนะไป
ปู่กับย่า
เขาป้องกันได้บ่
พร้อมกันเลย
ที่สอง
ที่สองกับพ่อ
ที่สาม
เอาซิง
ที่สี่
อานาง ยังไงนี่
บริดา
คนดีด่า
ที่ห้า
เติมพลัง
หากับเอาแม็ก
ทำใส่ชะโลมบ่ได้กินน้ำมันเลยนะ
ที่หก
กินน้ำอันนี้อันทิพจอกซ้ำใส่ชะโลมท้องหนึ่ง
ที่หกไปวะ
พอกินแต่สาวมานี่ หาหกจอกแล้ว
น้ำจอก พี่สาวเคยกินจอกตำอีทนี่
พ่อ พ่อ ที่หกได้ไป
นี่สมวะนี่
ที่หกได้ปะ
อ๋อท้องหลวงอีกหน่อย
บ่เป็นยังกินน้ำอดิดาคือ น้ำมันนี่ได้แหงกินมันเจ็บท้อง
เนาะ
มันได้แหงกิน นี่นะมันกิน ไปอีกวะ มันเลยเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นมาที่ได้มันเป็น
นะ เขาว่าจะเล่าให้ นะ
เห็นยัง
โยมา ก็ได้ โอ้ย
ว่าเขาบอกกินแล้วเด้
ไอ้แบง ไอ้แบงเราทิ้งก่อน กินมันเย็นๆมันลูกชายจะนั่งลูกชายจะไปอย่าง
อ่านได้แม่ข้างหลังมึง อ่านมันได้ข้างหลังนะ
คือมึงเสื้อ
เบิ้งพอเบิ้งดู
มากเลยนี่นะ
คือ มึงเสือก
คือ อันนี้คำใส่
เสือนี่กระสิทธิ์มากโว้ย โอ้ยพี่น้องอะ คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
เบิ่ง auto ไปพี่น้องคลิปนี้ auto ขี้ดื้อ เบิ่งอันนั้นแหล้วพี่น้องเบิ่งโทรทัศน์หรือทีวีช่อง7นะพี่น้องประเทศไทยเลยแถวบ้านไกล ข่าวสารประเทศลาวมีแต่เบิ่งในโทรศัพท์เนาะ โทรทัศน์หรือว่าทีวีบ่ได้เบิ่งดอก มันบ่ค่อยมีสัญญาณ นี่ใส่จานดาวเทียมเอาพี่น้อง เอาอะไรพี่น้องคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเนาะบ่สมองสุบอนเด้อ ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อ